ฝรั่งยังไม่พูดเลย
เขาไม่อยากพูด
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมเฮียไม่เฟรดดี้สัตว์เอ้ย
พูดเลยเหรอ
แม่งเถื่อนโคตรพ่อโคตรแม่งโอ้ยเฮียคุยแล้ว
ห้อง
อ้ายไม่ได้เด็ก
ตายแล้วมึงว้าย
วายวะขออภัยนะครับ เสียงตัวเฮียร้องนะครับ
ตัวเหี้ยพ่อมึงเพื่อนมึงอะแหละ
เออครับ ตอนนี้อัดที่โรงเรียนนะครับไม่ต้องไปสนเฮียอะไรงั้นหรอก
เฮ้ยตัวเงินตัวทองมาแล้วนะครับตอนนี้
ไหนอะ
เฮ้ยมึงดู
เฮ้ยทุกคนท่านผู้ชมนี่คือพ่อนั่นคือพ่อของไอ้คนที่ถ่ายคลิปครับ
ตรงไหนวะ
พ่อ
คนมาเลยครับ ตอนนี้ครับ
กระโดดลงเป็นดูแมติกปัง
เฮ้ยบอกกติกาก่อนกฎกติกาตายผัก
ใครตายพักตกตึก
ใครตายพากันชักว่าว
เฮ้ย
เฮีย
ไอ้
ไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละ
ดองไปซะดองไปซะ
ต้องไป
ดองไป ดองไปซะดองไป
มองเฮียอะไรมึงอะ
ครับผมอยากเข้าไปตุยตูนนายแล้วน้ำใจ
ไม่เว้ย
อย่าร้อนในก็
คืนพิเศษแล้วนะไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ย
นี่คืออะไรหนึ่งคืออะไรวะหนึ่งคืออะไร
หนึ่งตีหนึ่งไง
ตีหนึ่ง 1 ทุ่มมาเย็ดกันเถอะ
ไงครับเอ็นนาด
ไงพูดสิกูอยากเข้าไปเย็ดมึง
เออ
กูอยากเข้าไปเย็ดมึงในห้องน้ำยืนอยู่หน้าห้องน้ำ
อะไรเหรอ
ตอนนี้เป็นเวลา1
ชาย
นาทีกว่าแล้ว
ชวนเข้าห้องน้ำชายแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ผู้ชายไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่สนครับ เอ็นนาด
ไอ้เหี้ย
พอละมือ
ไอ้ผู้ชา
ตี 3ต้องรีบปิดให้หมดเลย
ย เออใช่ใช่ใช่
ตี 1แล้วนะไอฟิวเอ้ยแป๊บนึงขอโทษนะครับเอาไว้ตรงนี้แหละ
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษเขาไม่ได้น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไว้ตรงหน้ามันเลยเอาไว้ตรงหน้ามันเลย เอาไว้ตรงหน้ามันเลย
ว้าวมึงมาทำให้มันโกรธ
ดองแม่มึง
สจด้วยเด็กจอ
ตัดตัด
อ้าว